กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าเตือน ช่วง 25-27 มกราคมนี้อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียส เหตุมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีน ยังแผ่ปกคลุมประเทศไทย ตอนบนและทะเลจีนใต้แต่หลังจากนั้น ช่วง 28-31 มกราคมอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสแต่ยังคงมีอากาศเย็น ถึงหนาวว่ากับมีหมอกในตอนเช้ากรุงเทพมหานคร และปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส วันที่ 25 มกราคม 2567 กรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายอากาศทั่วไประหว่างวันที่ 25-31 มกราคม พุทธศักราช 2567 นี้ว่า ในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมประเทศไทย ตอนบนและทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทย มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิ จะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน
ในขณะที่ในช่วงวันที่ 25-28 มกราคม 67 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากประเทศเมียนมาจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งเกิดขึ้นได้หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสแต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าสำหรับอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันตอนบนในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนในช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ข้อควรระวังในช่วงวันที่ 25-28 มกราคม 67 ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงรวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากอากาศแห้งและลมแรง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยส่วนช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยตลอดช่วงสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 นี้ไว้ด้วยคาดหมายอากาศสรายพาคาดระหว่างวันที่ 25-31 มกราคม พุทธศักราช 2567 ภาคเหนือในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ในช่วงวันที่ 25-28 มกราคม 67 อุณหภูมิต่ำสุด 12-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมงบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดออยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กม.ชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 อากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ในช่วงวันที่ 26-28 มกราคม 67 อุณหภูมิต่ำสุด 12-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 24-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมิอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 7-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-35 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมิอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมงภาคกลางในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมงภาคตะวันออกในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 10-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชม.ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-20 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 53 เมตรส่วนในช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 21-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-35 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนในช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30 ของพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 21-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-35 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-35 กม.ชมทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนในช่วงวันที่ 28-31 มกราคม 67 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 0 ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กม.ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรอุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-35 องศาเซลเซียสกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวันที่ 25-27 มกราคม 67 อากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ 28-1 มกราคม 67 อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมงออกประกาศ 25 มกราคม 2567 12 นาฬิกา